สวัสดีค่ะ สุนทรี สุนทรี Channel อากาศฮ้อนแล้วเนาะค่ะเนาะ ฮ้อนแล้วก็หาแนวมาห่มเหง้าทุเรียนให้มันบ่ฮ้อน บ่ถืกแดดหลาย นี่ล่ะค่ะ เอาใบไม้นี่ล่ะ ใบไม้มาเทใส่เลยค่ะ ซุ่มดีปานหยังค่ะ ซุ่มซุ่ม มึงเนี่ยค่ะ ดิน มึงเนี่ย ซุ่มดีขนาด บ่ต้องย้านค่ะ ธรรมชาติ ดีที่สุดค่ะ เนี่ยค่ะ นางก็เป็นอันซื่นอยู่ตลอดเด้ค่ะบัดนี้ ใส่เลยค่ะ เอากวาดมาเลยค่ะ ใบไม้อยู่ใส่กวาดมาใส่ได้หลาย เทลงไว้เลยค่ะ แตกใบแตกหยังออกดีแท้เด้ค่ะ มันซุ่ม มันฮ้อนแล้วมาหาแนวมาใส่หน้ามันไว้แหมค่ะ ใส่หน้าใส่อันนี้ไว้ หาพวกใบไม้ใบหญ้านี่ล่ะค่ะ มันบ่เป็นหยังค่ะ จ้า ฝากกดติดตามแหน่เด้อค่ะ สุนทรี สุนทรี Channel ค่ะ